สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว วันนี้อยู่บ้านพักร้อนนะคะ หัวฟูเลยจ้า ลมแรงมากทุกคนมาอัปเดตอากาศกันนะคะ เรามาที่บ้านพักร้อนกัน แต่คือบียังไม่ได้เดินไปฝั่งทะเลสาบเพราะว่าตอนนี้คือลมแรงมากๆเลยทุกคนดูจากนี่ได้ คือแรงมันหนาวไงทุกคนถึงแบบว่าแดดจะมีก็หนาวค่ะไม่ไหวพี่ติ๊กกำลังทา น้ำมันที่ระเบียงอยู่เนาะเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะพี่ติ๊กมา ล้างระเบียงไปแล้วก็เดี๋ยวครั้งนี้ต้อง ทาน้ำมัน ก็เดี๋ยววันนี้นะบีจะพาทุกคนมาสำรวจนะคะว่าตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตนะคะต้นราสเบอร์รี่ที่บีปลูกครั้งที่แล้วด้วยเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเราต้องเข้าซาวน่าด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวไปกันเลยจ้าอุ้ยหนาว โอ้โห โอ้โห แรง แรง หนาว ทุกคนเดี๋ยวมาอุ้ยหนาว เดี๋ยวเราจะมาฝั่งนี้โอ้โห นี่จ้า ขึ้นมาแล้วอันนี้คือราสเบอร์รี่นะคะอันนี้มันจะเป็นแบบ แตกต่างสายพันธุ์กันไปเนาะก็1 1 2 3 4 5 6นะคะ อันแรกนี่ทำไมมันโอ้โห นี่มันแห้งนี่ทุกคนอันนี้แห้งอุ้ย แต่ว่าฝั่งเนี้ยกิ่งเนี้ยโอเคเลย กิ่งนี้โอเค น้องแอบแห้งอ่ะโอ้คงแต่คิดว่าคงไม่ตายหรอกบีต้องตัดออกเนาะอันนี้นะต้องตัดออกแล้วก็ เนาะก็ไม่เป็นไรอันนี้อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์อันนี้คือดีมากนี่นะฮะต้นเนี้ย เนี่ยค่ะหนึ่งต้นขึ้นมาแล้วก็แตกหน่อ อันนี้ก็ดูดีมากนี่ สายพันธุ์อะไรบีก็จำไม่ได้มันอยู่นู่นใบมันอยู่ข้างล่างนู่น หมายถึงชื่อเขาอะ นี่เนาะอันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันทุกคนว่ามันคืออะไร นี่นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าออกผลอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะแต่ที่ เห็นอยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็คือ ถือว่าโอเค <laughs> ที่เราเห็นใบเขียวขึ้นมานะแต่ถ้าไม่มีใบเขียวแบบอันแรกนี่ก็คือแบบโอ้ยตายเพราะว่าต้นหนึ่งก็เท่าไหร่อ่ะ14-15 ยูโรก็ถือว่าค่อนข้าง โอเคอ่ะก็ไม่ได้แพงมากแต่ว่าก็ยังแบบเสียดายไงถ้าสมมติว่ามันไม่เกิดอะเนาะ ก็รอดูไปค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูพีนัทไม่ใช่อะไรนะต้น หมามุ้ยกันดีกว่า ช่วงนี้ก็จะมาขออัปเดตก่อนนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปเก็บเห็ดนะคะเดี๋ยวบีจะลงให้ดูเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้สิอะไรยังไง โอ้ยฝั่งนี้ยังไม่เกิดเลยทุกคน ฝั่งนี้ยังไม่เกิดเลย นู่นนะคะ นะ นู่น ต้องรออีกแป๊บหนึ่ง รออีกแป๊บหนึ่ง อ๋อ เนาะรอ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  เหมือนกับว่ามันยังไม่ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่บีรู้สึกว่ามันจะเหมือนกับน้อยลงไปทุกปีทุกปีอะแต่ต้องรอดูค่ะรอดูก่อนไปเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนี้ดีกว่าว่ามันมีเห็ดหรือเปล่า เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันเคยเกิดเห็ดไอ้นั่นอะ เห็ดมอเรลอะทุกคนแต่ว่ามันดูยากมากเลยเนาะเพราะว่าอะไร จึงเนี่ยค่ะมันเป็นลูกสนอะผลสนอะโอ้ย มันต้องนั่งมองเพราะว่าสีไอเห็ดมอเรลอะจะสีเดียวกันกับ ลูกสนเลยโอ้ หาไม่เจอหรอก บียืนมียังหาไม่เจอเลย <laughs> แต่เราคิดว่ามันคงจะ ไม่มีเลยทุกคน ปีที่แล้วอ่ะก็มีไม่กี่ดอกเองตอนแรกอ่ะเจอเยอะเลยเนาะปีแรกๆนู่นน่ะที่เจออ่ะ แต่คราวนี้พอผ่านไปทุกปีทุกปีก็ ลดน้อยถอยลงไม่มีจริงๆด้วยทุกคน มีแต่ผลสนค่ะ มีแต่ผลสน ไม่มีจ้ะ ไป เดี๋ยวบีจะพาทุกคนมาดูฝั่งบลูเบอร์รี่นะคะแต่ว่าอันนี้ยังคือแบบไว้ใจไม่ได้บลูเบอร์รี่เพิ่งจะขึ้นนะคะอันนี้ก็คือดอกเขาเนาะเป็นสีชมพูนะเห็นไหม จริงนี่เห็นไหม เป็นสีชมพูแต่คือว่าถ้าเห็นแบบเยอะๆอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยปีนี้มันจะดกอะไรนะเราต้องรอให้มันขึ้นผลก่อนไอ้ดอกเนี่ยเพราะบางทีถ้ามันแบบตอนกลางคืนติดลบอย่างเงี้ยแล้วก็ลมแรงเงี้ย ดอกมันก็อาจจะร่วงหมดได้พอดอกร่วงเสร็จปุ๊บก็ไม่ทำให้มีผล เนาะก็ต้อง นะคะเดี๋ยวรอดูไปก่อนตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าบลูเบอร์รี่เยอะหรือน้อยนะคะเดี๋ยวบีจะค่อยจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึง แต่ตอนนี้คือแบบ เริ่มแหละ เริ่มที่จะแบบว่าแตกใบอะไรอย่างงี้เนาะ ทุกคนบีเจอเห็ดอะไรไม่รู้อ่ะดูอันนี้เดินเข้ามาสำรวจในป่าตรงข้ามบ้านพักร้อนเนาะอันเนี้ยมันเหมือนเห็ดไอ้นี่เลยอ่ะ เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดนางรมอ่ะทุกคน เหมือนมาก ดูค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านุ่น เนี่ยทุกคนดู มันใช่หรือเปล่าหรือว่าเห็ดอะไรสักอย่าง เนี่ยค่ะ เราจะลองออกมาดูนิดนึง เฮ้ยเห็ดนางรมจริงๆด้วยอ่ะ เนี่ย เอากล้องโฟกัสสิจ้า เออ โดนแดดไงกล้องเลยไม่โฟกัสเลย นี่ทุกคน หอมด้วย อุ้ยจริงๆด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ มูมันก็เนี่ยเนาะมันชอบขึ้นตามไม้อย่างเงี้ย โอ้โห ดูดู เนี่ย โอ้แต่ว่ามันก็น้อยน้อยทุกคนดู เห็ดนางรมจริงๆด้วยอ่ะ ดู <laughs> ขอนไม้เนี่ยต้องเก็บไว้หมายถึงว่าเก็บไว้ตรงนั้นแหละ เฮ้ยหรือว่าเราจะแบกกลับบ้านดี <laughs> แบกขอนไม้กลับบ้านไหมเนี่ย มันมีอยู่ท่อนแค่นี้อ๋อนู่นไงตรงปลายมันก็มี นู่นเห็นไหม เอาละจ้า นี่ อันนี้แหละไปเราเอาขอนไม้กลับบ้าน <laughs> แบกไปปลูกที่บ้านเองเลยจ้า โอ้ยทุกคนดู เนี่ยบีเคยเก็บที่ ตรงบ้านพักร้อนอ่ะเนาะเนี่ยค่ะโอ้ยเจอเฉยเลยอ่ะ นี่ โอ้ยอาจารย์ไปแบกกลับบ้าน ไม่ธรรมดา นี่ ฟลุกเจอเห็ด นี่ เอาตอกลับบ้าน เอาไปฝากพี่ติ๊ก นี่ <laughs> เอาแล้ว เนี่ยถ้าขอนเก่าพอสมควรแล้วก็แบบว่าที่แบบ อากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออมันก็จะเจอเห็ดไอตัวเนี้ยนะ เท่าที่บีรู้นะที่ฟินแลนด์นะ แต่ถ้าที่เมืองไทยเราก็ปลูกเอาเนาะ เออ อะไรเอ่ย <laughs> แบกขอนเห็ดกลับบ้านแล้วจ้า โอ้ยเดี๋ยวจะมาให้พี่ติ๊กดูว่าพี่ติ๊กจะว่ายังไง โอ้ย สุด โอ้ยดู อะไรก็เกิดขึ้นได้ดู อาจารย์ เดินเดิน ตลกเลยอ่ะดู แบกขอนเห็ดกลับบ้าน เดี๋ยวนะ หาทางออกก่อนทุกคน เออ แม่ ข้างในตรงนู้นมันจะมีหรือเปล่าล่ะ มันเหมือนจะมี มันเป็นน้ำอ่ะ เออ อาจจะมีผักกูดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันทุกคน เอาขอนนี้เก็บไว้ก่อน เราจะเอาไปขอนไปวางก่อน <laughs> เราจะเอาขอนมาวางตรงนี้ก่อนนะ นี่ นี่ น้องต้องอยู่ตรงนี้ อย่าลืมเตือนบีด้วย <laughs> เวลาเรากลับมา อย่าลืมเอาขอนกลับไปด้วยจ้าไปเดี๋ยวเราไปดูผักกูดมีเปล่าไม่รู้ ทุกคน ส่วนมากแล้วผักกูดมันจะขึ้นตามแบบ ตรงที่มีน้ำอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูอ่ะให้ดูตรงนี้ก่อน อันนี้ไม่ใช่ผักกูดนะคะ ผักกูดอ่ะมันไม่ควรที่จะมีขนเนี่ยค่ะนี่ จริงนี่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ผักกูดนะ นี่นะคะ เป็นขนๆนี่นะคะก็คือกินไม่ได้เนาะ นี่ดูชัดๆดูใกล้ๆเดี๋ยว นี่นะคะ อันนี้คือกินไม่ได้เป็นขนๆนะเห็นไหม กินไม่ได้นะ นี่จ้ะ ใกล้เกินไม่โฟกัสอะ จึงนี่ประมาณนี้เลย ไปค่ะกลับกันดีกว่า เอาขอนไม้ให้พี่ติ๊กดูซิ นู่นเห็นไหม <laughs> นี่ พี่คิดว่ามันน่าจะใช่นะเห็ดนางรมเนี่ย สวยซะด้วยนี่นะ จึง สวยมากดู ไปแล้วจ้ะ ไม่รอแล้วอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว อุ๊ปส์ นี่ แบกมาทั้งขอนนั่นแหละกลับบ้านนะ ตรงนี้ไงตรงนี้คือที่ไอเห็ดหัวไม้ขีดเรา นี่นะฮะเห็ดหัวไม้ขีดเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยแค่ตรงนี้ขวามือ ถึงตรงนี้แค่นี้เองที่บีเก็บทุกปีนะแต่ตอนนี้คือแบบแห้งมากต้องรอก่อนนะคะ ตอนนี้คงไม่มีอะไรออกนอกจากขอนนี้แล้วก็ <laughs> เห็ดอันนี้ ไปเข้าบ้านกัน นี่ โอ้ยลม ลม พี่ติ๊ก เพ่ <laughs> Tää on Osteria sieniä. <laughs> พี่ติ๊กบอกว่าลาหบปูก็คือ อะไรอะต้นไม้มันรวมทุกคนเนี่ยออสเตรเลีย เห็นไหม <laughs> Joo. ว่าในเน็ตอะอุ้ยหนาวโอ้พี่บอกว่าในเน็ตอะเขาขาย เนี่ยแหละแบบเนี้ยท่อนไม้แบบเนี้ยเขาเจาะเชื้อเห็ดใส่แล้วมันก็จะเกิดเอง แต่เราก็ต้องออไปด้วย โอ้ยทุกคนหนาว Se kuivaa saman tien. ดูวิธีทา öljy ก็คือน้ำมันนะคะ โอ้ยหนาว นี่ เอานี้ไปเก็บที่ที่ดีๆหน่อย ไม่หนาว นี่ทุกคนเราก็จะเอาไว้ข้างหลัง นี่นะคะ ไม้ฟืนเพราะเมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่บีเก็บอะที่บ้านพักร้อนตัวเองเนี่ย ตรงนี้เลยทุกคนเพราะเราตัดต้นไม้ใช่ไหมแล้วมันก็หลายปีแล้วมันเป็นตอแล้วก็ก่อนที่เราจะมีไอ้ตรงเนี้ยก็เนี่ยค่ะบีเก็บตรงเนี้ยได้เนาะก็ประมาณนี้เลยค่ะ โอ้ยบีไม่ไหวแล้วทุกคนหนาว เราจะเข้าบ้านไปดื่มกาแฟบีไม่ไหวแล้ว ก็คลิปนี้ก็จะมาประมาณนี้นะคะ ชมสวนบ้านพักร้อนนะว่ามีอะไรออกมาบ้าง แต่ว่ามันก็สายกว่าที่อื่นนะทุกคนต้องรอนะคะว่าอะไรยังไงเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนนั้นก็รอติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้บีไปแล้วนะบ๊ายบายไม่หนาวแต่ตรงเนี้ยดีนะทุกคนเพราะว่าดึงๆนะคะบ้านลมมันไม่โดนไงตอนแรกบีกะจะไปแบบว่า พาไปดูข้างหน้าบ้านไม่ไหวไม่ไหวจริงๆคนหนาวหนาวจนเจ็บหูเชื่อไหมบ๊ายบายนี่ดูความไวพี่ติ๊กซื้อพริกมาแล้วจะ3ต้น จะรีบไปไหน โอ้ยทุกอย่างยังคงไม่เติมดินนะคะ เพราะว่ามันยังอากาศหนาวอยู่เลยทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมดินแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยมาปลูกพริกกันนะ3ต้นจ้ะพริกเผ็ด